คุณรู้ไหมว่าปลาปักเป้าทำอย่างไรเมื่อถูกคุกคามคำตอบอาจทำให้คุณประหลาดใจได้มากขึ้นกว่าที่คิด ปลาปักเป้ามีความสามารถที่ไม่ธรรมดาในการขยายตัวได้ถึง 3 เท่าของขนาดปกติ เมื่อถูกคุกคาม กระบวนการนี้ไม่ใช้กลไกปกติ แต่มาจากการดูดน้ำเข้าไปในตัวของปลาจนเต็ม พิเศษใช่ไหมล่ะ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ มีการค้นพบว่าการขยายตัวนี้ยังเกี่ยวข้องกับการปล่อยสารพิษชนิดหนึ่งที่เรียกว่า Tetrodotoxin ซึ่งปลาปักเป้าสังเคราะห์ขึ้นเอง ซึ่งสารนี้มีความเป็นพิษสูง แม้ในปริมาณเล็กน้อยก็สามารถทำให้สัตว์ใหญ่เสียชีวิตได้ หนึ่งในงานวิจัยที่สำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้มาจากสถาบันสมิธโซเนียน ที่กล่าวถึงว่า Tetrodotoxin นั้นอันตรายยิ่งกว่าไซยาไนด์หรือถึงงูทะเลถึง 1,200 เท่า น่าทึ่งมากเลยไหม ที่สัตว์เล็กๆ อย่างปลาปักเป้ามีความสามารถเช่นนี้ การที่ปลาปักเป้าใช้กลยุทธ์การป้องกันตัวที่ยอดเยี่ยมอย่างนี้ อาจทำให้คุณนึกถึงเหตุการณ์ในชีวิตประจำวัน ที่เราต้องแสดงความสามารถพิเศษออกมาเมื่อถูกกดดัน เรียกได้ว่าปลาปักเป้าสอนให้เรารู้ว่า ในสถานการณ์ที่ตึงเครียด เราต่างก็สามารถแสดงศักยภาพในตัวเราออกมาได้อย่างที่ไม่เคยคิดมาก่อน เพื่อไม่พลาดสาระดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามเราไว้นะครับ